Toyota CH-R นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ ตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับ หัวบอลเป็นหัวบอล 50 มิล ลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้ตัวบอลเมาส์ ตัวนี้นะครับ สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานจะไม่ยื่นออกนอกตัวรถเหลือแค่บริเวณตรงนี้ ชุดปลั๊กไฟเป็นปลั๊กไฟ 7 พินติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟผ่าหมาก มีตาบเกียร์ด้านล่างนะครับกันบอลเมาส์คอนมีสปริงกันคายนะครับกันหัวบอลหมุน Toyota CH-R นะครับ ซ่อนคานทั้งหมดนะครับ ไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมตัว Toyota CH-R Hybrid